ไปลุกก่อน
Oh my god.
เลี้ยวขวา
Oh my god.
ใช่รสเดียวกันแต่อันนี้เป็นเนื้อปลาล้วน
ข้าวกินได้จ้ะ
ลูกหมูหวาน
ข้าวกินก็ได้ใช่ไหมคะ ได้กินกับผักสด
อ๋อ
ปลาไม่มีที่น้ำปลา ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกำลังจะข้ามไปที่เกาะเสม็ด นี่ก็เป็นครั้งแรกของ ปลา แล้วก็คอสแล้วก็คิว ส่วนผมก็ข้าม ไปหลายครั้งละ
เดี๋ยวเอาไปตรงกลางจะได้เห็นน้ำทะเล
เรือเราออกละ เมื่อวานเราเดินทางจากบ้านมาก็ประมาณ6 โมงเย็น ถึงระยองก็ประมาณ6 โมงเช้าใช้เวลาเดินทางประมาณ12 ชั่วโมงนะครับ พอมาถึงเราก็ซื้อตั๋วเรือเฟอร์รี่เพื่อที่จะข้ามฟากไปที่เกาะเสม็ด แต่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว เกาะเสม็ดผมเคยมาประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันเพราะ มันนานมากเลยทีเดียว ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้พาแฟนกับลูกได้มาเที่ยว เพราะแฟนกับลูกเนี่ยยังไม่เคยมาเลยนะครับ ตอนนี้เรือก็ออกจากฝั่งละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะ นะโบกมือให้กล้องหน่อย
ขึ้นรอด้านบนเลยครับ
ขึ้นรอเลยเดี๋ยวพี่เขาเอากระเป๋าไปให้
ขึ้นยืนรอด้านบนเนี่ยครับ
เป็นไงตื่นเต้นหรือเปล่า
ก็
ฮะ
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่า
ดูยักษ์ก่อนผีเสื้อสมุทรตำนานเกาะเสม็ดไง
นี่เอามาเราคิดว่าถ่ายรูปกัน ไม่น่ากลัวเท่าตอนเอ ไอ้นี่นะพี่
ตอนไหน
ว่าไร้แผ่นดินอะเรือมันลำเล็กนะ
ก็เรือเรามันลำใหญ่ไง
ไม่น่ากลัวมากอะ เรามาถ่ายให้พี่มาเดิน
แม่กระเป๋า
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองไม่เห็น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วหนึ่ง หนึ่งสองสาม
มาครั้งนี้เราก็จะกะพัก ค้างที่เกาะ2 คืนนะครับ เราจองที่พักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักเราจะเป็นไง โอเค
ทุกคนนะครับเวลาทุกคนนะครับอันนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับ เข้าอุทยาน เดี๋ยวรบกวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ สแกนเช็คอินไทยชนะก่อน ไม่สะดวกสแกนด้วยโทรศัพท์เดี๋ยวลงชื่อตรงโต๊ะเป็นรายบุคคลนะครับเราต้องทำทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็เข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะครับ
ลงชื่อนะครับทุกคนนะครับ
ครับผมสแกนแล้วเชิญได้เลยครับ ไม่ต้องลงชื่อนะครับทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้ครับผม
โอเคครับสแกนแล้วเชิญเลยครับ เวลาเดียวกันเลยครับ 8:55
อันนี้เราก็มาเสียค่าธรรมเนียมการเหยียบเกาะนะเพราะว่าเกาะที่นี่เป็น อุทยานแห่งชาติใช่ไหม อ๋อนั่งรอตรงนี้ก่อนป้าเดี๋ยวโทรบอกพี่หนึ่งก่อน
อัปเดตบ่อยเหรอกี่เดือนอัปเดตทีนึง มันจะมาบ่อยๆ
โอ้ยหนักแท้ไปป่ะ
เอาแขกมา ตอนนี้เราก็จะนั่งรถสองแถวไปที่รีสอร์ทที่เราได้จองไว้ มันคือ หาดทับทิม ชื่อรีสอร์ทอะไรนะจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้อะไรวะบูเบ เดี๋ยวช่วยกันจำนะบูเบนะ วันนี้เรามาเราก็มาเจอการฉีดวัคซีนที่เกาะเสม็ดนะครับ
โทรศัพท์หล่นนะคะ
ตรงนี้ก็คือหาดทรายแก้ว
น้ำใสใสเนาะ
ผีเสื้อสมุทรก็จะอยู่ใกล้ๆเรา อยู่กันเต็มอิ่มเลย2 วัน 2 คืนนี้อยู่จนเบื่อทะเลไปเลย
ไหมแล้วก็ต้อง
เราถึงกันแล้วบูเบ
อุ้ย
ถึงแบบไม่รู้ตัวเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ไป ยังไม่จ่ายเงินน้องเขาเลย
อ้าวเหรอจ่ายดิ
200คอสจ่ายดิตังอยู่กับใคร ตังอยู่กับคอส
เข้าใจอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
ไปที่เคาน์เตอร์ก่อนลูกไปเช็คอินก่อน บูเบ้ อย่างนี้เคาน์เตอร์อยู่นี่ลูก สวัสดีครับ จองไว้ที่ชื่อเอ็กซ์นะครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนค่ะจองไว้สองห้องสองคืนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ชำระมาแล้วหนึ่งคืน
พี่ยังไม่ได้ชำระเลยนะสงสัยพี่หนึ่งแกเคลียร์ให้
ยังไม่ได้ชำระ จ่ายมาแล้วห้องละหนึ่งคืนแล้วก็เหลือค้างอีกห้องละหนึ่งคืน
ได้เดี๋ยวพี่
ค่ะ
มันตกเท่าไหร่อะน้อง
ห้องละ1,200 บาท
โอเคเดี๋ยวตอนเช็คเอาท์เดี๋ยวพี่จ่ายให้อีกทีโอเคครับ
ได้ค่ะ อันนี้คืออยู่สองคืนหรือสามคืนนะคะ
2 คืนครับใช่ครับ
สองคืนนะคะไม่ใช่สามนะ
ไม่ครับ
วันที่ 3จะเช็คเอาท์แล้ว
ค่ะพี่แป๊ะ จะแจ้งห้องห้อง5ห้อง6เสร็จยัง
นั่งรอก่อนนั่งเล่นก่อน
ไม่รู้ว่าแกเดินมาหรือยังแกกินข้าวอยู่
อันนี้นะครับรอครับ
โอ้ห้องนี้คิว
อ๋อติดกันอย่างนี้เลยเหรอ5 กับ 6